หอโหวดร้อยเอ็ดหรือ Roiet tower ตั้งอยู่ที่ริมบึงพลาญชัย ตรงที่เรียกว่า สวนศรีนครินทร์หรือชาวร้อยเอ็ดเรียกสวนศรี ค่าเข้าชม ผู้ใหญ่ ห้าสิบบาท เด็ก สี่สิบบาท หอโหวดร้อยเอ็ดเป็นทรงรูปโบสถ์ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ด โหวดดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเครื่องเป่า หอโหวดร้อยเอ็ดมีทั้งหมด สามสิบห้า ชั้น ซึ่งชั้นที่ สามสิบห้า เป็นชั้นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เมื่อท่านไปเข้าชมซื้อตั๋วซื้อบัตรที่ชั้นหนึ่งแล้วก็เดินขึ้นลิฟต์ ลิฟต์จะพาท่านไปหยุดอยู่ชั้นที่ สามสิบเอ็ด จากชั้น สามสิบเอ็ด ถึงชั้นที่ สามสิบห้า ท่านสามารถเดินเที่ยวชม และเดินชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาทุกชั้น ส่วนขาลงลิฟต์จะมาหยุดอยู่ชั้นที่สามซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านกาแฟ จากนั้นท่านก็สามารถเดินต่อลงมายังชั้นที่สองซึ่งเป็นชั้นที่ขายของฝาก ขายของที่ระลึก ขายขนม หอโหวดร้อยเอ็ดตั้งอยู่ที่ริมบึงพลาญชัย มีที่จอดรถสะดวกทั้งสามด้าน หอโหวดร้อยเอ็ดตั้งอยู่กลางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งสามารถชมวิวของเมืองร้อยเอ็ดได้ สามร้อยหกสิบ องศา จังหวัดร้อยเอ็ดตั้งอยู่กลุ่มเศรษฐกิจที่ชื่อว่าร้อยแก่นสารสิน กลุ่มร้อยแก่นสารสินได้แก่จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดร้อยเอ็ด การเดินทางมาจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นสะดวกสบาย มีสนามบินหนึ่งแห่ง และมีถนนลาดยางสี่เลนเชื่อมทุกจังหวัดข้างเคียง